My pet sister is a futanari ใครๆก็ชอบสาวรุ่นอะ
เอ้าเชี่ยอีกาลอย
ไปเอาผีมาให้พี่สตันอยู่ที่บ้านใหญ่หน่อย
ได้
ฆาตกรมีชื่อว่า เอิ่ม
ลีเจียน
จริงเหรอ
ลีเจียนเหรอ
ไม่จริง
โอ้โห
จริงเหรอวะมั่วแล้วโคตรมั่วเลย
ไมเคิล
เดเลดเดเล
เฮ้ยโอ้โห
ไมเคิลเมเยอร์
ดเดเลด
อยู่ตรง
ไหน
อยู่ตรงแขวนคอกำลังเดินมาบ้านใหญ่ละ ข้างล่าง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 
อยู่ตรงแขวนคอ เฮ้ยกูจะเข้าหลบ
เขาขึ้นมาทางไหน
อยู่ตรงไหนกัน
เฮ้ย นั่งปั่นไฟยั่วยั่วผีดีนั่งปั่นไฟยั่วยั่วผีดี
เอ้ยเขาดูด เขาดูดข้างบน ข้างบน ข้างบนเขามองเขามองเขามอง
เออหลบดีหลบดีหลบดีเฮ้ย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 หลบดี เอาเอาเอากูถามจริง
นั่นนั่น
มันดูดอยู่ข้างหน้าบ้าน
อ๋อ
โอ้โห แต่ละคน สามสองสองเป็นขาแมงมุมนะ
โอ้แต่ละคน
นี่ผมกำลังเรียกมาแล้ว
รอรอรอยิงประทัดด้วย
อยู่ตู้ล่าง
เขาไปฝั่งนู้นโอเคอุ้ยเขาดูด
จ๊ะเอ๋
ฉายก่อน
ลงมาข้างล่างเลี้ยวขวามาติเออ ตรงมา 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 ตรงมาตรงนี้ตรงนี้
เออตู้ข้างล่างนะตู้ข้างล่าง
ตรงนี้เออ ตู้ข้างล่าง ตู้ข้างล่าง
ตู้ข้างล่างเด้อ
เขาไรเดอร์
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
โอเคผมกำลังลงไป
มาตี
กูเห็นอะไรอยู่ข้างหน้า
มาตีมาตี
<laughs> อุ้ยเขามีกั้นหน้าต่างนะ
โอ้โห
เอามาดิ
เอา
ไหนอ่ะลองมันโดดลงมา
ไม่รู้ด้วย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างบน
กูว่าเดี๋ยวอีกาขึ้นกูละ โอ้โห แล้วมาอยู่ตรงนี้ โคตรไม่เนียนเลย
มันอยู่ข้างหลังนู่นเห็นป่ะเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ย <chuckles> กูขอขั้นสามเลยเน้นๆ
เอ้ย
บีบคอนะ
<laughs> โดนกูว่าโดน สวยสวย วางไฟฉายกูอีก
<laughs> ตาย ตาย ตายแน่ โอ้โห เชี่ยสเต็ปอะไรวะน่ะ
ว้าว
เออ
สเต็ปหมาน้อย
เออ
ไอ้เหี้ยตายแล้ว
ยังไม่ตาย
ก็มาดิครับ อยากเจอตึงๆ
เอาเขาไม่ไล่แล้วนะ เขาไปบ้านใหญ่
ไม่ไล่ไม่ไล่
เดี๋ยวดูให้เขาไปทางไหน
มามาเรามาปั่นไฟดีกว่า
เขามาทางนั้นโอเค
กูกี้ผีละ
โอ้โหแบบนี้ผีไม่ปลื้มนะ
เราจะเล่นกันอยู่บ้านใหญ่ใช่ป่ะเดี๋ยวไปหาจุดบูน
คุณเลดเปปปี้ มีรสนิยมชอบสาวดุ้นนะ
เอ้า
โอเค
พ่อใหญ่เข้าตู้
โอ้โดนจับไปแล้วหนึ่งคน
พ่อใหญ่ไมค์ก็ไม่พูด
<chuckles>
ไม่เนียนเลย
ไม่เนียนเลย กลัวโดนแทง กลัวโดนจับแทงเหรอ เข้าตู้ไปอะ แค่น่ารักก็พอแล้ว ใช่ แค่น่ารักก็พอแล้วนะ
เข้ามานะ
น่ารักแล้วรักหรือเปล่า
เราน่ารักหรือเปล่าล่ะ
อ่า
อุ๊ย เหี้ยเอ๊ยผีมา
เอาไปก็เสร็จแล้วนะ
มันแค่ สาม ตลอดเวลาด้วย
โอ้โห
มันต้อง Moonwalk
มาตี้บ้านเหลี่ยม
เออ เดี๋ยว
ผมไปดึงผม
ไอ้สัส
มันตันมันตันได้หรือเปล่าวะอ่
ไปดึง
อา
าจบละจบละ
มันจะจู๊กได้ยังไงล่ะตรงเนี้ย
<laughs> จบละ
ผมไปดึงแล้วไปปั่นบ้านใหญ่ดีกว่า
เนียนอันเนี้ยอันเนี้ยเนียน
น่ารักไม่พอ มันแค่ สาม ตลอดเวลาด้วย
ใครแม่งแจกวะ
นั่นน่ะ
ก็แค่ขั้น สาม
เข้ามาแล้ว
ถือมีดตีเหมือนกัน อย่าไปกลัว
เอออย่าไปกลัว
เขาจะมาฝั่งไหนนะโอเคเขามาฝั่งนี้
งั้นต้อง heal ต้อง heal แม่งแล้ว
เอ้าโดนจับไปแล้ว
โอ้โฮ พ่อใหญ่กูกระโดด ง่วงแล้วมั้งน่ะ
<laughs>
<chuckles>
โอ๊ย ไม่สนใจกูเลย
โอ้ยเขาเมาคนสุขภาพดี
โอ้โหพ่อใหญ่โดนโมลีแล้วนะมีหรือเปล่าไม่มี
ไม่มีมั่ว
โอเค โอ้โหเกินไปลอง
ไปตู้ด้านหน้ามาได้เด้อ ตู้ด้านหน้า ตู้ด้านหน้าจริง ๆ มาเลย
ตู้ด้านหน้าไหน
เออ นั่นแหละ ตู้นั้นแหละ
แดง อุ้ยเขาดักนะ
สวยครับสวยครับ
โดนกู กู
โอเคผมเพิ่งโดนนะคนน้อย
เฮ้ย มันเอาจริงว่ะ
มันไปแล้ว
มันเอาจริงว่ะ รอบนี้มันเอาจริงว่ะ กลับไปอุ้มหรือเปล่า?
กลับมาอุ้มแล้ว
<chuckles> ผมแหย่
ผมแย่ผมแย่
เฮ้ย มาบ้านใหญ่สิ มาบ้านใหญ่สิ
มาเลยมาเลย
ผมมีอีโก้ ผมจะมีอีโก้ ต้องหลอกต้องหลอกไม่ต้องหลอก
รอแป๊บนะ
คุณมีโก้
เดวิล
ได้เลย
จะตาย
โอ้โหอะไรอ่ะ
ทางขึ้นพิสดาร
ได้แล้วมีแทงหลังหรือเปล่า
มีแทงหลังแต่ว่ายัง
โอเค
ไม่ได้ใช้นะใช้รอบหน้า
โอเค เก็บไว้ใช้รอบหน้านะ
อืม
เชื่อทันปะวะไม่ทันอ่ะมาละโอ้ยเชี่ยโดนดึงขา
มาได้นะ มาได้
เอ้าไอ้เหี้ยกระโดดลงมาให้ผีทิ่มเฉยเลย
อ้าว
<chuckles>
โอ้ผมเฟสสองแล้วนะ <chuckles>
เฮ้ยเชี่ย
วันนี้
โอ้โห <chuckles>
ลูกเอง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 พ่อใหญ่ก็ลุกเองได้อยู่ในบูนอ่ะถ้าเขาไม่อุ้มนะ
นี่ ลุกเองอยู่ในบูน่ะ
ใช่
ลุกเอง
เร็วจะขาดใจแล้วเนี่ย
โอ้โห พ่อใหญ่โดนแขวนแล้ว
เออ
มันมองด้วยมองอะไรไม่ทราบมองด้วยมองด้วยนี่ไงฆาตกรตัวหนึ่งที่ใส่หน้ากาก
อืม
หลอกเข้าตู้เป็นหนึ่งสเต็ปโอ้ยน้องเขารู้
ลงมังล่างลงมังล่าง
กูเข้าแม่งตู้นี้แหละมา
<laughs>
ข้างล่างนะเดี๋ยวพาไปนะน้อง
ข้างล่างข้างล่างที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ได้เลยครับได้เลยครับตู้ไหนอยู่ตู้ไหนอะ
ตู้เดิมเออนี่แหละ
<chuckles>
โอ้ยเชี่ย
ว้ายกูไปละ <laughs>
มาร์ตี้โอ้โห
มันรู้มันรู้ว่าเข้าอ่ะ
ลุกเองได้ลุกเองได้ลุกเองได้ไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปไปไหนก็ไป
โอเค ลุกเองได้ลุกเองได้
กลับไปแล้ว
<laughs> เอ้ยเขากลับเขากลับเขากลับ
โอ้
เดวิลเดวิลล้อหลอกหน่อยล้อหลอกโอ้โหเขาหันไปมองว่ะเชี่ยไม่ทัน
ได้เลย โอ้โฮ
ผู้ที่ยังไม่เคยโดนแขวน
เขามาหาใครหรือเปล่านะ
ไปหาเดวิลไปหาเดวิลพุ่งปรี๊ดไปเลย
โอเคๆ
ไม่ต้องหิวนะไม่ต้องหิวนะไม่ต้องหิวนะ
เออ
โอ้โฮ เขาเดินไวมาก
ไม่ไหวคิดไปเองหรือเปล่า
ๆอ๋อ เขาขั้น สาม นะ
ไปรอเนียนช่วยสิ
เนี่ยช่วยอะไรพี่ตายแล้ว
มึงจะฮิวอีก
เอาแต้มไง
กูถามจริง
เอาแต้มไง
โอ้โฮ เอาแต้มด้วย
<laughs> แต้มคูณสอง
กูถามจริงว่ายังจะฮิว
แต้มคูณสองอะฮะแตก
แต้มคูณสองเห็นเห็นแต่เห็นแก่แต้มนะ
<laughs> เห็นแก่แต้ม
เห็นเพื่อน ๆ เป็นเครื่องปั๊มแต้มแล้ว อย่างเงี้ย
เออเออ
โอ้โหพวก
รอสตันให้พี่หน่อยสิ
พวกปั่น
โอ้ฆาตกรฆาตกรเชิงไม่หนานะนึกว่าจะยึกยักกว่านี้สักหน่อยเอาวะไปไปไปเดี๋ยวลุกเองอย่าอย่าล้มไวนะอย่าล้มไวนะ
เออไม่ล้ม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 หรือเปล่านะ
อย่าล้มนะอย่าล้มนะวนมาตู้นี้ได้นะเดี๋ยวเข้าให้ <chuckles>
เฮียเออ
ลุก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 
ลุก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 
ลุกลุกลุก
โอ้โหเลือดขนาดนี้ <chuckles>
ก็แมวก็มาดิครับลุกเลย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 
ลุกละ
มึงจะกั้นหน้าต่างกูรู้สเต็ปเนี้ย
กูไม่ไปไหนจากบ้านใหญ่ละ
สเต็ปเนี้ยสเต็ปเนี้ยวายเดี๋ยวจะลุกเองเดี๋ยวจะลุกเองเดี๋ยวจะลุกเองฮู้ <chuckles> มันไปนะมันไปนะทำเสียงปุ้งปังหน่อยดิทำเสียงปุ้งปังหน่อยดิเออเออเออ
<laughs> เออ
เออก็ให้น้องเขามากูลุกแล้วไอ้สัส
โอ้โหมึงก็จะตีไกลเกินยังก่อนยังก่อนทืบเขาทืบเขาทืบไก่ปู
กลับมาตู้หลังบ้านเดี๋ยวพี่จะสตันให้แบบคมๆไอ้เหี้ยไม่ทัน <laughs>
มาเตะ
กลับมาอีกรอบดิ
เนี่ยเออ
เออโดนกูโดนกู
ข้างหน้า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 
ข้างหน้าได้ดิได้ดิ
ไอ้เหี้ยยังไม่หายเหนื่อยยังไม่หายเหนื่อยยังยัง
โอ้ ย
แตกเชื่อมีกั้นหน้าต่างเขาตามชื้นอยู่ชั้นบนโอ้โหเชี่ยเดินโคตรไวเลยว่ะแย่ละ
เดี๋ยวถ้าลมแบบถ้าลมจะเดี๋ยวจะทำเสียงดังๆให้นะ
แย่ละ แย่ละ
อย่าพามันไปหาบุญดิ
ไม่บุญมันอยู่ข้างบนโอ้โหลูกเองลูกเองลูกเองถ้าไม่อุ้มนะลูกเองลูกเองเออไม่อุ้มไม่อุ้ม
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตามกูแล้ว
ไปหาละไปหาละ <laughs>
ลุกแล้วด้วย
infinity นะ อยู่ไหนแล้ววะ อยู่บ้านใหญ่นี่แหละ พยายามหาบุญอยู่แน่เลย เขาพังแล้วมาร์ตี้ ตัวใครตัวมันละ
สร้างใหม่สร้างใหม่
สร้างใหม่ด้วย
ไปสร้างใหม่
โอ้โห
ไปสร้างใหม่
เชี่ย เชี่ยละ
ไปหาที่สร้างใหม่เลยแถวนั้นน่ะ
อยู่บ้านเหลี่ยม บ้านเล็ก
มันน่ะเหรอ
<laughs> ใช่
ทำไมมันเจอง่ายจังวะ
ทั้งผีทั้งชื้น ไม่ถึก
มาตู้ข้างหน้าบ้าน
โอ้โห
มาตู้ข้างหน้าบ้านได้เสมอ
ตู้อาหาร
ได้เสมอ นั่นจึกยักษ์เฮ้ยมันดักมันดัก
อ้า
นั่นเนี่ย เฮ้ยเหี้ย <chuckles> ไอ้สัตว์เอ้ย
แม่งเอ้ย
บุญเดี๋ยวนี้จุดบุญเดี๋ยวนี้ จุดบุญเดี๋ยวนี้แล้ว
เขาปล่อยเหรอ
มันวางลงมันวางลง
ขอแอบก่อน ขอแอบก่อนอันหนึ่งอันหนึ่ง
เออ
อันหนึ่ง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 อันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มันรู้แล้วนะมันรู้แล้วนะ
ไม่รู้ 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 เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ ไปไหนแล้วอะ
จุดบุญเดี๋ยวนี้
ลงไปข้างล่างยัง
มันเดิน
เขายัง
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
เชี่ย
<chuckles> มาแตะดิแตะมือกันดิ
ไปแล้ว โอ้โห
กระโดดลงโอ้โหเรียบร้อยนะ
<laughs>
<chuckles>
ส่งไม้ต่อ
ส่งไม้ต่อด้วย ไอ้เหี้ยมันตามมาไวเกิน
คือเดิน ใช่ โอ้โห เดินโคตรไวเลย
โอ้โหเดินเข้าไปเกินน่ะ
กั้นหน้าต่างด้วยนะ โห มันพังพอนะ เซ็งเลย
<chuckles> หลงเฮ้ยเหี้ยเอ้ยตามมาอีก
<laughs> ไม่หลง
ไม่หลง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 ฮิวดิฮิวดิ
เก้าเก้า เก้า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 
เนี่ยทั้งวันแค่ฆาตกรตัวเดินดินอะนะ
หิวอะไรล่ะ นอน
แค่ฆาตกรตัวเดินดินอะนะจะทำอะไรกูได้
เอ อ
ดูเด็กทั้งคืนครับ เฮ้ยเฮ้ยมันหลงมันมันกลับไปอ่ะมันกลับไปอ่ะ
มันจะอุ้ม เอ้ย ไม่อุ้ม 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 มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ตรงชื้น อยู่หน้าบ้าน อยู่หน้า อยู่หน้าร้านเหล้า เฮ้ย เขาอยู่อีกฝั่งนึงแล้ว โอ้ย เขาเดินกลับมาแล้ว
กูโดดลงไปเลยเฮ้ยเหี้ย
เชี่ย เขายักหน้าให้ทำไมวะ <laughs> เขายักหน้า เขาหลอกแหละ
ก็ยากนะ
เขาอุ้มละ
เฮ้ย กูลงท่อนะ ถ้าอุ้มน่ะ
อ๋อ
บอกไว้ก่อน
ทิ้งเพื่อนชิเป่ง เออ ดึงได้ดึงได้ดึงได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้ว เขาไปแล้ว เอา
เพื่ออะไร แทงหลังดิ แทงหลังดิ รีโคโคตรไวเลยคนอะ
ตาย
ฆ่ากูตายแล้ว ฆ่ากูตายแล้ว ได้เวลาคามุยหรือยัง
<laughs>
ได้เวลาคามุยหรือยัง
โอ้โห แตก โอ้โห วี ไอพีด้วย
คนเราก็ต้องมีแตกกันบ้างนะ
เออ โอ้โห ฟันซ้ำ
ฟันซ้ำ
แคนมุกมวก
ฝันดีครับทุกคน ผมไปพักแล้ว ผมเหนื่อยแล้ววันนี้ ป่วยอยู่
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันใหม่นะ ไม่อยากเห็นภาพพี่หมิวตอนแตก
ขอบคุณครับผม
น่ากลัวมาก อะไร